อัลสตอมหมายเลข สี่สี่ สี่สี่หนึ่งสาม กับขบวนที่สองห้าสี่ครับ มีคนลงนะครับผม
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางตลิ่งชัน ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณ
มีคนลงนะครับผม เออ <laughs> เอาละครับขนาดนี้ขบวนรถธรรมดาที่สองห้า สี่ครับก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชันแล้วนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ไม่อนุญาตให้
ต้นทางจากหลังสวนปลายทางเข้าธนบุรีครับ
ภายในสถานีรถไฟชานเมืองสายสีแดง
ขณะนี้ขบวนที่สองห้าสี่ก็ได้ออกจากสถานีรถไฟ ชุมทางตลิ่งชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ ไปแล้วไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่า